สวัสดีครับ ก็แนะนำตัวก่อนนะกันนะครับ ชื่ออรุณสตามันนะครับ ผมมาจากโครงการ u2t for BCG นะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ สาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็วันนี้นะครับร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนปลาดุกราท่าซักนะครับ เรามาจัดบูธกันที่สหไทยการ์เด้นพลาซ่านะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เรามีความภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเรานะครับ ก็คือ สุดยอดโอท็อป5ดาวนะครับ ก็คือเป็นระดับ 5 ดาวของเราเลยนะครับ เป็นปลาดุกราชื่อดังครับผม วันนี้เราได้ ผลิตภัณฑ์นี้มาเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าเราต้อง มีรสชาติที่ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็คือวันนี้นะครับรสชาติของเรานะครับ เป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากๆนะครับเรียกว่าปลาดุกราท่าซักเนี่ยติดชื่อระดับประเทศเลยของเรานะครับ ถ้าทุกคนได้ลิ้มลองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะติดใจจะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านอย่างแน่นอนนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ นอกจากปลาดุกราท่าซักที่มีชื่อของเราแล้วนะครับ เราก็ได้มีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพของเราด้วยนะครับ นั่นก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวสารนะครับ เป็นข้าวสังหยดนะครับ เพื่อสุขภาพของเรานะครับ ถ้าท่านได้รับประทานข้าวสังหยดนะครับ ท่านจะได้รับวิตามินคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยครบถ้วนเกี่ยวกับสุขภาพของท่านเลยนะครับ นะครับ และที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับของเราในการที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็คือน้ำพริกปลาดุกราแม่บุญนำนะครับ ซึ่งเป็นน้ำพริกปลาดุกราที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือ เป็นน้ำพริกที่ รสชาติเนี่ยกลมกล่อมนะครับ บอกได้เลยนะครับ ถ้าทุกท่านได้ชิมนะครับ ก็ ทุกท่านจะ รักเหมือนที่ผมรักนะครับ นะผมชิมมาแล้วนะครับ รสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะครับ